สวัสดีด้วยนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับ วันนี้เรามาแนะนำเกมมือถือกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าผมใช้โปรแกรมจำลอง แอนดรอยด์ เพื่อการทำการบันทึกคลิปนะครับ เพราะว่ามือมือถือผมมันไม่ไหวนะ มันใช้พลังงานสูงมากนะครับ โอเคนะครับ เรามาดู บรรยากาศในเกมกันเลยนะครับ เขาให้ทำการล็อกอินเนาะ ผมล็อกอิน Google Play Store แล้วกันนะครับ กด Select All นะครับ Confirm นะ Confirm นะ โอเค แล้วก็กดไปที่ Start เลยนะ โอเค หลังจากนั้นเกมก็จะโหลดแป๊บหนึ่ง รอสักครู่นะครับ มาเขาจะให้แต่งตัวละครนั่นเองครับ เลือกได้เพศหญิงเพศชายนะ เราก็เลือกเพศชายแล้วกันนะครับ เอาละมาดูที่หน้าตาก่อน หน้าตาหน้าตาก็จะเอาแบบนี้แล้วกันนะ สีผิว สีผิว สีผิวตรงนี้นะครับ แล้วก็สีดวงตานะ สีดวงตาเป็นสี <coughs> ดำแล้วกันนะ แล้วก็ทรงผมนะครับ ทรงผมสีนี้นะ อ่า เลือกสีผมได้ สีผมนะครับ สี ดวงตา นะ อ่ะทำไมดวงตามันมีทั้งสองที่นะ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ หัวเหลืองดีไหม ก็เท่อยู่นะ โอเค หลังจากนั้น เรามาดูชุดในขั้นต่อๆไปของร่างนี้นะครับ ก็จะมีหลายๆขั้นให้เราดูนะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการกด create character ได้เลยนะครับ เอาตัวนี้แหละ เฮ้ย ทำไมมีดอกไม้ด้วยฮะ นี่ผู้หญิง นี่ผู้ชาย ผู้ชายนะ โห น่าจะเป็น อ่า ของประดับเฉยๆนะครับ ไป กดไปแล้วก็เขาให้ทำการตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ <coughs> ไม่รู้ชื่อจะซ้ำกับ ไอ ดี เก่าหรือเปล่า เอ่อ Start Game with Sky ไนน์ ที วี Confirm นะ อ่า เหมือนชื่อมันจะซ้ำนะครับ <laughs> ใส่ใหม่แล้วกันนะครับ เป็น นี่แล้วกัน ชื่อย่อนะครับ น้ำแฝงนะ เอส เจ พี พี เอ็น Confirm ไปนะครับ โอเค เข้าเกม เกมนี้จะมีระบบออโต้ให้เราช่วยให้เราเล่นได้สะดวกด้วยนะครับ มาดูกันว่า บรรยากาศจะเป็นยังไง รอโหลดสักครู่ครับ เคยเอามือถือเล่นแล้วมันไม่ไหวมันร้อนนะ ก็เลยใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการใช้โปรแกรมจำลอง แอนดรอยด์ นะครับ เพื่อทำการบันทึกคลิปนะ มาดูกัน เราสามารถกด skip พวกนี้ได้นะ หรือหรือใครไม่อยากกดก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมกดแล้วกันนะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา โอเค เปิดฉากขึ้นมาแล้วก็มาคุยกับแม่ผมเปียคนนี้นะครับ กด skip ไปก่อนนะ เพราะว่าผมแปลไม่ออกนะ <coughs> โอเค ไปเลยนะครับ ก็เดินไปตาม quest แหละนะ ช่วงแรกๆก็ต้องกดเองอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะมีระบบ auto ให้เรานะ นี่ครับ กดคลิกที่ปุ่มโจมตีนะครับ มันก็จะล็อกเป้าให้เราเองเลยนะครับ โอเค ผ่านไปแล้วหนึ่งนะครับ อ่าเขาให้หยิบกิ่งไม้นะครับ เป็นอาวุธแรกของเรานะครับ แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะล็อกแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าใส่เลยนะ นี่ครับ ตี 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 อย่างนี้นะ ตีเลย กดอีกทีนึง โอเค ตี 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 ปึ๊บ อืม เรียบร้อย เอาละ เขาจะให้เราเปิดเมนูครับ เพื่อที่จะใส่ skill นะครับ กดเข้ามา แล้วก็เลือก skill ตัวแรกที่ปลดล็อกมาให้เรานะครับ ก็ใส่ไปช่องที่หนึ่งนะ แล้วก็กดฟันได้เลย เดี๋ยวก่อน ตด อ๋อ ตัด cutscene ผมนึกว่าเกมค้างนะครับ โอเค เราก็กดข้ามไปแล้วกันเนาะ ข้ามไปเลยนะครับ หลังจากนั้นบอสก็ออกมานะครับ skill วิ่งเข้าใส่เลย เอาละตุ้มไปเปิดฉากหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันจัดการไปเองโดยระบบ auto นี่ครับ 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 เอาดิ เอาดิ เอา นี่ไง โดน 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 นี่ไง เป็นไง เลือดลดแล้ว เลือดลดแล้ว เหลือสองหลอด เหลือสองหลอด ตามไป ฆ่ามัน นี่ไง ฟัน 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 นะ ตุ้ม แล้วก็ตัด cutscene นะครับ ก็ชนะไปนั่นเองนะ เฮ้ย เจ้ายักษ์ฟันเหลืองนี่นายโดนจิ้มตูดเข้าไปนะครับ เฮ้ย เอาแล้วครับเจอท่าไม้ตายครับ กิ่งไม้จิ้มตูด เฮ้ย อะไรมาแฝงมานั่นน่ะ เอาแล้วยิงเข้าไปอีกทีนึง อ่า ล่วงครับ หนาวแล้วนะ ก็จะเสร็จสิ้นภารกิจแรกไปนะครับ เรากด auto ได้เลยนะ ตรงนี้เริ่มมี auto มาแล้วนะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเขาจะให้เราวิ่งไปที่ตัวสปริงตัวนี้นะครับ เพื่อจะกระโดดเปลี่ยนฉากนั่นเองนะ ฟึบ กดมาแล้วก็ทัดปึ้งให้ นี่ครับ จะออกไปแต่ขอบฟ้านะ ภาพก็จะน่ารักน่ารักประมาณนี้นะครับ แล้วก็แม่สาวผมเปียคนนี้ก็จะมีอะไรให้เราดูอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับ <laughs> โอเค เอาละ หลังจากผ่านเจ้ายักษ์มาแล้วนะครับ ก็เหมือนจะเข้ามาในส่วนของแคมป์เนาะ เป็นเหมือนแบบประมาณว่า safe zone นะครับ โอเค หลังจากนั้นเขาให้กดที่ quest นะครับ นี่ครับ เรากดแล้วมันจะเป็น auto เลยนะ มันจะวิ่ง auto ให้เราแล้วนะครับ ช่วงนี้จะเป็น auto แล้วนะครับ แล้วก็ auto ไปเลยนะครับ คุยกับเจ้าแมวเหมียวตัวนี้ไปให้เรื่อยๆก่อนนะ กด auto ไว้นะครับ skip ไปก่อนนะ ก็จะเป็นการรับส่ง quest แหละนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะ โอเค คุยกันไปนะครับ โอเค quest ผ่านหนึ่งนะ เดี๋ยวนะเขาให้นั่งพักนะครับ ไปนั่งพักก่อนนะ โอเค นั่งพักนี่คือ quest ผ่านนะ แล้วก็กดที่ quest อีกทีนึงนะครับ จะวิ่งมาคุยกับเจ้าแมวเหมียวอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ quest ก็ผ่านอีกแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อน รอ เดี๋ยวเราลองแบบว่า กดไปจนกว่าจะมีการออกไปต่อสู้ ออกไปต่อสู้แบบ auto นะครับ โอเค เขาให้เปิดที่กระเป๋านะครับ เขาจะให้ยาเรามาเนาะ โอเคนะ แล้วก็ใส่ที่สล็อตนะครับ หลังจากนั้นเขาให้กดเลื่อนขึ้นนะ เพื่อใช้นั่นเองนะครับ โอเค เสร็จสิ้นนะ ก็กดที่ quest อีกทีนะครับ ก็ skip ไปเลย ไปเลยนะครับ complete ไปนะครับ ช่วงแรกๆเราก็จะเป็นเหมือนคนป่าอยู่นะ ยังไม่มีชุดใส่นะครับ <laughs> โอเค กดไปที่ quest อีกครั้งหนึ่งนะครับ วิ่งไปคุยไปก่อนนะ กด skip ได้เลย กดไปเรื่อยๆนะ ใครที่อยากจะเสพเนื้อหาก็อ่านไปได้ แต่ว่าผมอ่านไม่ได้ <laughs> แปลไม่ออกนะครับ เอาเป็นก็เดาไปก่อนเลยกันนะ กดไปเรื่อยๆนะ skip ไปเรื่อยๆ เอาละ ยังไงต่อ ก็ได้ของมานะครับ หลังจากนั้นเขาให้ทำการประดับอาวุธนะ เหมือนจะเป็นดอกไม้นะ เราได้ดอกไม้มานะครับ เนี่ยมาดู ตัวนี้เป็นของนะ เออ การแจ้งเตือน ก็คือมีอันนี้ ตัวนี้เป็นยาแล้วก็อาวุธนะครับ กด E โอเค ออกไปนะ อ่ะ ต่อกันเลยนะครับ กดที่ quest นั่นแหละ เดี๋ยวมันจะวิ่งไปเองนะครับ ไปเลย แล้วก็จะกระโดดไปเองด้วยนะเห็นไหม ไปแล้วนะครับ จะวิ่งตาม quest เองนะครับ เอาละเนี่ยครับ ยิงเองด้วยนะ นี่ไง เราก็นั่งดูไป ถ้าเกิดเราไม่อยาก auto เราก็กดเล่นเองได้นะครับผม แต่นี่ผมปล่อย auto แล้วกัน เพราะว่ากดเล่นเองมันลำบากนิดนึง ไม่ได้ตั้งค่าปุ่มของตัวจำลอง แอนดรอยด์ นั่นเองนะครับ โอเค กด skip ไปเลย คุยกับแมวเหมียวก่อนนะ ก็แม่สาวผมเปียคนนี้ก็จะไปกับเราเรื่อยๆนะครับ เราก็จะชื่นฉ่ำอุราไปกับความน่ารักของเธอนะ โอเค หลังจากนั้นเราได้เสื้อมานะ ชิ้นแรกนะ เสื้อผ้าชิ้นแรกนะครับ ไปกดที่ quest อีกทีหนึ่ง เขาก็จะคุยกับแมวเหมียวอีกครั้งนะครับ skip ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน โอเค ยังไงต่อ skip ต่อนะ คุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องแหละ โอเค รับ quest นะ ไปเลย ตาม quest เลย เขาให้เราทำการ ยังไง อ๋อ ได้ธนูมาครับ โอเค รับธนูมา เอาละ เป็นการจัดการกับคู่ต่อสู้ด้วยธนูครับ มาเลย แต่ตอนนี้กำลังโหลดอะไรหรือเปล่าข้างล่าง โอเค เอาละครับ ยิง ยิงนะ ปล่อยให้มัน auto ไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห ยี่สิบหกหลอดเลยเหรอ เฮ้ย แต่ว่าเลือดลงเร็วครับ ไม่เป็นไร เอาละ ตัวบอสตัวนี้ ง่ายง่าย เราหมุนภาพดูได้นะ บรรยากาศนะครับ นี่นะ ภาพดูบรรยากาศได้นะครับ ปล่อยให้มัน auto ไปแล้วก็ดูภาพไปนะ เฮ้ย ระวังการโจมตี โอ้โห ขอหนักเลย ไม่เป็นไรนะ สบายสบายนะครับ ยิงไป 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 สิบสองหลอด นี่ไง นี่ไง ไหวอยู่ ไหวอยู่ อ่า เลือดเราเหมือนจะ infinity ฮะ เฮ้ย โอ้โห ลดลงมา แต่ว่าเลือดเราก็เติมเต็มอย่างรวดเร็วนะครับ มันมี เอ่อ ยาช่วยอยู่นะครับ อ๋อ มียาอยู่ที่สล็อตนะครับ ช่วยเติมเลือดอัตโนมัติด้วยนะ เอาละ เอ้ย แม่สาวผมเปรียมาช่วยหน่อยสิ อืม ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวฉันช่วยเอง เอาละ ยังไงต่อ เฮ้ย นี่ไง โดนเข้าไปจริงจัง ปีศาจวัวนี่ว่า เอื้อ ล่วง ดับปุ๋ยไป โอ้ โอเค กด skip ไปเลย อ่า หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปคุยกับ สาวผมเปรียนะ เขาชื่ออะไรเนี่ย แคทเธอรีนนะครับ โอเค เรียกเธอว่าแคทเธอรีนแล้วกันนะ โอเค หลังจากนั้นเราก็กด quest ได้เลยนะ มันจะวิ่งไป auto นั่นแหละนะครับ อ่า โอเค complete ไปนะ ไปต่อเลย อืม skip ไปก่อน accept quest นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอดูการตั้งค่าก่อนว่ามันสามารถ ตั้งค่ากราฟิกได้ กว่านี้หรือเปล่านะครับ เอาละ graphic option นะ อ๋อ หกสิบ เอฟ พี เอส High นะครับ ลองดูนะว่ามันจะไหวไหมนะครับ แต่คาดว่าจะไหวแหละนะ ส่วนตัวนี้อะไร View ภาพมุมมองนะครับ ตัวนี้เป็น เอฟ พี เอส Display เหรอ ลองดู เอฟ พี เอส อ๋อ ได้ สี่สิบ สี่สิบ เฟรมนะครับ เอาลองดูนะครับ กดออกไป อ่ะ ภาพน่าจะคมชัดขึ้นนะ พูดถึงนะ โอเค ไป ลองดูนะครับว่ามันได้เฟรม หกสิบ ไหม สี่สิบ กว่าก็ไม่น่าเกลียดนะครับ สี่สิบ ห้าสิบ ยังได้อยู่ โอเค ไปเลยนะครับ ระบบ auto ยังทำงานอยู่นะครับ เอาล่ะ มาถึงตรงนี้ ยังไงต่อ ก็คุย quest ไปนะครับ เชอรี่นะ กด skip ไปก่อนเลย โอเค skip ไป กดไปก่อนนะ เอาละ เราได้อาวุธใหม่เป็น เป็นเอ่อบอลเกงกิ ไม้นะ <laughs> บอลเกงกิไม้นะครับ ไปกดที่ quest ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะวิ่งเอง นั่นไงเห็นไหม ดูดิ ดูดิ โอ้โห เรียกบอลเกงกิเหมือน เหมือน เหมือนเลยนะ เอาละ ผมจะลอง ลองยิงดูซิ นี่ไง โครม โครม เนี่ยสองดอกแตก เป็นไงล่ะ นี่ไง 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 แตกไปนะ เอาละ ซัดไปอีก ซัดไปอีก ซัดไปอีกนะครับ อืม ไปเรื่อยๆนะ นี่ไง แตกไปนะครับ พึบพึบเนี่ย เจอบอลเกงกิเข้าไป เป็นไงบ้าง อืม ก็เขาให้ทำ quest นะครับ อ่า เหมือน ห้าทับสิบ อะไรสักอย่าง สิบ ครั้งนะ อ่ะ ต่อมามันจะมี cutscene อะไรมา เอาละ ยังไงต่อ เป็นแม่ ค้างคาวนะ คราวเซนเน่ แล้วก็กด auto เช่นเคย นี่ไงมาดิมา เจอบอลเกงกิไม้เข้าไป นี่ไง สบายสบายอยู่แล้ว ลูกกระจอกเหรอ มา นี่ไง เรียบร้อย เอาละครับ เสร็จไปหนึ่ง ต่อไปก็คุยกับแคทเธอรีนนะครับ โอเค ก็ quest ผ่านไปนะครับ แล้วก็คุยต่อนะ เอาละรับ quest ต่อเลยนะครับ ไปเลย กดที่ quest ต่อเลย ไปคุยกับ อ่า ตัวค้างคาวนะ คุยกับแคทเธอรีนนะครับ แล้วก็ quest ผ่านนะ หลังจากนั้นก็ไปไหนต่อ โอเค วิ่งต่อครับ เฮ้ย เกมจะหลุดตูดแล้วนั่นนะ อ้าวกด auto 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 ไป กระโดดขึ้นไปเลยนะ เฮ้ยตึง เอาละลุยต่อ อิสเบล เอาละยังไงต่อ skip ไป ไม่ต้องดูละ skip ไปเลยนะ แล้วก็กดที่ quest เลยอ่ะลุยกันเลยดีกว่า นี่ไง นี่ไง บอลเก่งกี่ไม้ อุ้ย เฮ้ย เป็นไรหรือเปล่า ฉันช่วยเอง โอ้ย พลังโจมตีหนักมาก โอ้ย กระเด้ง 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 กระดึง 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 โอ้ย เฮ้ย แคทเธอรีน ช่วยด้วย ตายซะเถอะแก นี่ไง ไม่มีทางหรอก มีโล่ป้องกันครับ ต้านไว้ได้ แล้วยังไงต่อ เออหมดพลังเหมือนกันครับ ลงไปนะ อ่ะ กด skip ไปเลยแล้วกัน หลังจากนั้น เขาให้ save อ่ะ โอเค กด save ครับ เฮ้ย ขอ save ก่อน อันนี้คือเพิ่มพลังให้แคทเธอรีนด้วยนะ แคทเธอรีนก็ฟื้นขึ้นมา โอเค กด skip แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาจะเสียเวลานะครับ เอาละ ยังไงต่อเนาะ แคทเธอรีน ไหวไหมนะไหวอยู่แล้วนะ ไป อ้าว complete เฉยเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้น ยังไงต่อ cutscene ครับ เจอดูด ไปแล้วนะครับ น่าจะ warp ไปที่เมืองของเราแล้วแหละเนาะ โอเค โหลดแป๊บนึงนะ ก็ทำตาม quest นะครับ เป็นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ก็เพลินๆนะครับ อ่า เล่นผ่านโปรแกรมจำลองก็ได้ชิวๆ เพราะว่ามันไม่ต้องกดอะไรเยอะนะ แต่หลังจากนี้ไม่รู้นะ แต่ช่วงแรกนะไม่ไม่ค่อยได้กดอะไร เพราะว่ามันกด auto อย่างเดียว <laughs> โอเค หลังจากนั้นเราก็วิ่งตาม quest ไปนะครับ คุยกับ เอ็น พี ซี ไปก่อนนะ เสร็จแล้วยังไงต่อ คุยไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะ skip ไป บ๊อบนะ คุยกับบ๊อบนะครับ ต่อเลย ต่อเลยครับนะ skip ไป Quest accept นะครับ โอเค รับ quest ได้อีกแล้วนะ ไปดิ รับแล้วก็ไปเลย ไม่ต้องยั่นนะ เอาละ ต่อไป โอเค ลุยต่อครับ กดที่ Store นะครับ มาที่ตัวยา คลิกไปที่ตรงนี้ สิบ หลอดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ โอเค ลุยต่อครับ คอมพิวอีกแล้วนะ เจน โอเค Store เอาละ เราได้อะไรมา กางเกงนะครับ คลิกกางเกงซะ แล้วก็ใส่กางเกงเข้าไป โอเค เราได้กางเกงมาแล้วนะครับ นี่กดใส่เลย โอ้ย กางเกงนะ ขาขาด ขาเกงขาดไปข้างหนึ่ง โอเค คอมพิวนะครับ ต่อไปเลย skip ก่อน skip ก่อน accept วิ่งไปต่อเลย กับใคร โอ้ย นู่นเหรอ ตัวอะไรเนี่ย สปัต เป็นแท่งวาร์ปเหรอ โอเคนะ เดี๋ยวลองดูว่าจะไปไหน ลองอีกสักหน่อยนึงก่อนนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนั่นเองนะ อ๋อ มันตัด cutscene เฉยๆ มันไม่ได้วาร์ปไปครับ นึกว่าวาร์ปไป กดข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ อืม อ่ะ ช่วงนี้ก็จะมีคุยซะเยอะนะ ก็ได้ quest ทำ quest ไปก่อนนะ skill slot เขาพูดถึง skill slot นะครับ โอเค accept ไป แล้วก็เราได้ไฟอะไรมาทักอย่าง light ๆนะ หืม เขาให้เราเลือกเหรอ เลือกไอเทมเหรอ ธนูอะ ธนูก็เท่ดี ลองเลือกธนูดู โอเค เหมือนเขาให้เลือก อาวุธประจำตัวหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ อันนี้เดาเอานะครับเมื่อกี้นะ โอเค ใส่ธนูไว้ที่หลังนะครับ อ่า หลังจากนั้น ตาม quest ต่อเลย อ่า ช่วงนี้น่าจะเป็นผู้ ผู้เล่นออนไลน์นะ ที่ยืนยืนอยู่นะครับ เห็นไหม มีตัวใส่ไอ้ดอกไม้ที่หลังก็มีอยู่นะครับ ไป กด skip ไปก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราออก map อีกสักทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ดูก่อนว่า quest จะพาเราไปตอนไหนนะครับ นี่ไงกระโดดแล้ว ไปแล้วนะ อึฟ เอาละ ถือธนูออกมาแล้ว เฮ้ย นี่ไงธนู เฮ้ย มันเบากว่าไอ้นี่เปล่าวะ เบากว่าบอลเกงกี่ไม้วะเนี่ยธนูเนี่ย โอเค ก็จะเก็บทรัพยากรจากพวกหมูป่าเหล่านี้ครับ เพื่อ ทำการฟาร์มแหละเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็มีผู้เล่นออนไลน์ด้วยนะ ก็ลองทำตาม quest ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ใครที่สนใจเกมนี้ก็ลองโหลดมาเล่นดู อย่าทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนั่นเองนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม